สวัสดีครับ พี่กายะสวัสดีค่ะนะ <laughs> นี่อยู่สวนนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับ ทุเรียนของเราก็ สองปีเต็มแล้วครับ ก็โตประมาณนี้นะครับ โตประมาณนี้ ไปดูต้นอื่น
ทำงานมากเลย
อ่าต้นหนึ่งดูต้นนี้นะครับ เสริมรากให้มัน
นี่ทุเรียนสองขา
ลมก็แรงนะครับ
เอาออกแล้ว
ลมแรง
เอาออกแล้ว
เดินมาลูก
สองขาอีกแล้วค่ะ
นี่ก็หมอนทองนะครับ ตัวนี้ก็ฟอร์มดีหน่อย สูงประมาณสามเมตรนะครับ ตัวนี้ ลมแรง ลมแรง เหมือนฝนจะตกเลย
แม่ว่า ไฟไหม้มันไปเยอะกว่า
อ่ะ เก็บหมวก
ดูขนม
วันนี้แรงกว่าทุกวัน
เออ มันฝนตก
สาธุตกดีนะ
อ่ะ ตัวนี้อีก
ทุเรียนสองขา
ตัวนี้ตอนปลูกเป็นกิ่งข้าง
บางวันอาจจะมีแต่เราไม่มา
แต่กำลังจะเป็นกระโดงมาข้างบน
อะไรนะลูก
บางวันอาจจะมีแต่เราไม่มา
สองเมตรห้าสิบ
สองเมตร แปดสิบเก้าสิบนี่
สวย แต่ก่อน เตี้ยกันหนู ปีที่แล้วเตี้ยกันหนู
ปีที่แล้วเตี้ยกว่าหนู
เตี้ย ปีที่แล้วนะเท่านั้นแหละ ยกมือขึ้น เออ ประมาณปีที่แล้วนะ
แต่ว่าต้นเนี้ยอืมว่าต้นนั้นเหมือนกัน เราขึ้นไปดู
แต่แม่ว่าต้นนี้สวยที่สุดนะ
ใช่ แต่ต้นนั้น แต่ว่าต้นเนี้ย
ต้ เนี้ยสูงสุดใช่ไหม เอาใหม่ให้ปุ๋ยเยอะไป
โอ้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 ชนชนชน
ทำไมอ่ะ ดูใบมัน
ไปเดินเดิน
เอาใหม่ให้ปุ๋ยเยอะ
ขึ้นมานิดนึง
เอาจักรยานจอดไว้นั่นแหละ ไปก่อน อ๋อจะพันเทปทำไมอ่ะ พ่อ
พอดี
อ้าว ทำไม
อีกหนึ่งปีเดี๋ยวเราทำคลิปรีวิวใหม่นะคะ
อ่ะ ไม่เอา
<laughs> อ่ะโอเคโอเค
อีกหนึ่งปีเดี๋ยวทำคลิปรีวิวใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย